สวัสดีครับ สวัสดี เด้อ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวไก่พามาเบิ่งทางขึ้นเขา อยู่ที่สิอ่าลำตะคอง
ลำตะคองพี่น้องเอ้ย
ลำตะคองมากก็บ่บูคือเก่ามากก็บ่
สบายดีเอฟ ซี บ่าวไก่
โอ้คือเก่านี่พี่น้องเอ้ยจะพามาเบิ่งทางขึ้นเขานี่ว่าสิ ซำใดพี่น้องป๊าดโต
โอ้โห
ขึ้น ทางขึ้นไปอ่างเก็บน้ำอันนะนี่ก็
อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงเขายายเที่ยง
เขาเขายายเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
โอ
ตรงสิเป็นพัดลมให้ญ่ๆเลยบ่าวไก่
ตรงพัดลมใหญ่ๆแม่นบ่
ผ่านไปไกลมากนั่นแหละ
เออยังบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อเลยนี่
เออเห็นซะเห็นซะเห็นซะ
ป๊าดโตแน่มึงสองหูสองตาแน่มึงสี่ตาได้ซ้ำมันแล้วนี่
แนมรถแนมรถ
เออป๊าดโตทางคือดีแท้ดิ
นี่บ่
ดีดี
อ้าวทางขึ้นภูเขาเลยเนี่ย
โอ้ไฟมันเฮ็ดแบบโซลาร์เซลล์เนาะไฟเนาะ นี่นี่ไฟ โอ้มีไฟตลอดแนวเนาะ
ด้าน นี่คือทางขึ้นเขาลาดยางยางดีเลยบ่าวไก่ขึ้นไปด้านบนนี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำบักใหญ่เลย
แมน แมนบ่
แมน
โอ้มีจุดชมวิวอยู่ได้นี่เบิ่งคักนี่
มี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 
มีบ่ เออนี่ เขาขึ้นไป ไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยง อยู่ที่เขื่อนลำตะคองเด้ออยู่ที่จังหวัด นครราชสีมาเด้อพี่นี่เด้อมื้อนี้พามาชมภาพบรรยากาศ ถนนหนทางอยู่บนภูเขาพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่า ทางบนภูเขานี่ก็สิเฮ็ดไว้ดีขนาดนี้
โอ้
ลาดยางอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ยางดีเลย
แม่นนี่มึงที่มึงที่มีแต่ป่าไม้เบิดสองข้างทางนี่
โอ้โห้
โอ จักกิโลขึ้นไปบ่โบกะว่า
ประมาณสิบกิโลบ่าวไก่
สิบกิโลพุ่นนะ
แม่น
อ๋อโตแต่ว่าขึ้นอย่างเดียวเนาะขึ้นเขาอย่างเดียวมันลงตอนลงสบายแน่
สบายเนี่ยไหลลงมาไหลลงมา
ไหลลงมาเลยหมอดเครื่องลงมาเลย
นี่มองผลิตไฟฟ้าบ่าวไก่
นี่คืออะไรเนี่ย นี่เขื่อนไฟฟ้าเหรอ
ห้องผลิตไฟฟ้าได้เป็นห้อง
อุทยานพลังงานหมุนเวียน
เรียนรู้เด้เป็นหม่องเรียนรู้เด้
เอ อศูนย์เนาะ มันเป็นศูนย์ศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้า ลำตะคอง
นักศึกษานักเรียนเพิ่นก็ไปแวะ
โอ
หาความรู้ได้อยู่หม้องนั้น้
คล้ายๆวัดศูนย์อะไรเนาะมันหอสมุดก็ก็ว่าได้เนาะ
แม่น
นี
ถูกต้อ่งที่สุด
ทางขึ้นไปก็จะมีป้ายบอก ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ
ชัดเจนบ่
แม่นมันจะมีป้ายสิซ้อนสี่ยังวะ
อี พีสาม
พี อีสาม
พี อีสาม น่าจะ พี อี น่าจะ ผลิตไฟมั้ง
แม่นบ่
P น่าจะไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้านี่แหละ
โอ้ ว้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาแล้วบัดนี้
แน่นอนบ่
แน่นอนแน่นอนถนนหนทางดีดี
นี่แหละคือเมืองไทยนี่แหละคือประเทศไทย
สะอาดพร้อมได้บ่บุย มึงที่ถุงพลาสติกถุงพลาสติกอันหนึงก็ยังบ่เห็น
สะอาดงามหูสะอาดงามตา เอ้ย
โอ้น่าสิมีแจ็คพอตเห็นสัตว์ป่าเนาะ คือสิหายากแค่นี้คือสิบ่เห็น
อ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่
นี่มีป้ายบอกชัดเจน โรงไฟฟ้ากังหันลม โอ้ถือว่าพัดลมใหญ่ๆเนาะ
นั่นแหละ
สีขาวๆฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ มีป้ายบอกชัดเจนนะพี่น้องเด้อว่าหม่องไดคดหม่องไดเดียวพี่น้องแต่ว่าถนนนี่ดีดี
ดีบ่
ยอมรับเลยนี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยสามารถสร้างถนนหนทางขึ้นในภูเขาภูเขาขึ้นไปฮอดหม่องแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ามีหม่องใดมีจุดท่องเที่ยวมันสร้างให้จนอย่างดีเลยแหละว่า
โอ
อย่างดีเลย้ ที่หลุมบ่อก็บ่มีพ่อพ่ออันเด้เออนี่สิมีหม่องแหล่งท่องเที่ยวแล้วมันก็ติดป้ายไว้เนาะ
ดีบ่ว่าไกลดีบ่
ดีดีดีสุดยอดนี่แหละสิเก็บภาพไว้
เจ้าเคยมาจักเทื่อ
ครั้งแรกครั้งแรกมิตรพาน
โอ้ครั้งแรกของชีวิตเลยที่ได้เห็นทางขึ้นภูเขาของเมืองไทย
ครั้งแรกของชีวิต แมนแมนครั้งแรกของชีวิตเลยที่ได้มานี่มาเห็นจุดจุดนี้เนาะสองข้างทางกับ้
โอ ยก็ดีเลยแหละว่าไกลเอ้ยได้เห็นเฮาได้เผยแพร่
แมน ได้เห็นหลายหม่องเห็นหลายบอนมานี่
นี่เข้าขึ้นไปนี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทยเด้
โอ้ แมนบ่
แม่น
มันโอ้จะเป็นเขื่อนเก็บน้ำ
มันจะเป็นอ่างขนาดใหญ่เลย
เป็นอ่างใหญ่ๆเลยนะ
แม่นเป็นน้ำที่มันปล่อยลงไปผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ว้าวอู้คือจะว่าสุดยอดแท้วะ
สุดยอดบ่ให้เว้าเรื่องสุดยอด
เพิ่นเก่งดีเนาะ
อืมสร้างทางขึ้นเขาได้ขนาดนี้
สร้างทางขึ้นเขาแบบบริเวณสร้างแบบมาร่ำมารวยเลยนี่สร้างได้อย่างได้คุณภาพเลยนี่
โอ้
นี
ย่
มีป้ายบอกชัดเจนว่าเขาเขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงน่าจะเป็นรีสอร์ทที่บ่าวไก่
ยินดีต้อนรับ แม่นว่าเออบ้านเขายายเที่ยงจะเป็นรีสอร์ท
รีสอร์ทบ้านพัก มีบ้านคนพร้อมเลยทางเทิงนี่
อ๋อ คือไปเทิงเหมือนแม่นบ่
แม่น
อู
นี่แหละพัดลมที่จะบอกว่าพัดลมใหญ่กายไปผ่านมาเนี่ย
้ แม่นบ่
มื้อนี้แหละสิพาจะมาเบิ่ง
ป๊าด
ของจริงของแท้เด้อโดยสายตาเจ้า
ของจริงแน่นอนเลยเหรอ
แน่นอนและไม่นอนแน่
แน่นอนแต่แน่นอนแต่บ่นอนเด้
แต่บ่นอนเด้
ต้องเบิ่งเด้
เบิ่งแล้วมาเบิ่งไปนอนบ่ได้เด้บ่ได้เบิ่งเด้
แม่นเออทางเทิงนี่ก็สิมีอันนั้น
หืม
บ้านพักหรือว่ารีสอร์ท
มีรีสอร์ทมีบ้านพักเด้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่บรรยากาศดีขนาดเด้บ่ไกล
เออนี่ แม่นบ่เขาไป
แม่น
กางเต็นท์นอนได้บ่เฮานี่
โอ้กางเต็นท์นอนพักผ่อนรับลมรับหนาว
พักผ่อน รับหนาวรับลมหนาวมาอัปเดตแหล่งท่องเที่ยวเนาะของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเนาะที่ว่าจุดจุดอีกจุดหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาเนาะ
แม่นแล้วบ่ไกล
จะเป็นอ่าแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดก็ได้เนาะที่ว่าผู้คน
กล่าวว่าได้
ผู้คนเพิ่นหมุนเวียนเข้ามาตลอดเด้
อันนี้ก็ว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตแม่นบ่ว่าไกล
แม่นเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาเห็น
ที่ได้เห็น กับหูกับตา
แม่นนี่ล่ะสิเอามาบอกเราสู่พี่น้องฟังอยู่บ้านว่าขนาดทางขึ้นเขาของเมืองไทยนะพี่น้องเอ้ยยัง
ยังลาดยางอย่างดีอยู่ดิ
ยังดาดย่างอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยโห
เอ้ยพูนพูนพูนเทิงไปอ่างเก็บน้ำเลยเด้
นี่ อันนี้เป็น
ฮอดเดี๋ยวดิฮอดเดี๋ยวเด้
เป็นเป็นชั้นอ่างเก็บน้ำเลยวะนี่
แม่นม่อนที่มีน้ำเด้บ่าวไก่
โอ้ แม่นบ่นี่เด้นี่เด้นี่พัดลมใหญ่ที่เราเห็นแต่ไกลฮะ
แม่น อา
เออเพิ่นให้เขาเลยแม่นบ่
จังว่าเด้อ
เอออ่างเก็บน้ำ
เออ
เออเพิ่นบ่ได้มีแลกบัตรหยังเนาะ เออเพิ่นให้เขาเลยเราบ่มีการใส่จ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ค่าใช้จ่ายบาทหนึงก็บ่มี
เออ
นี่นี่นี่มาเห็นแล้วนี่
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่พัดลม้
โอ บางคนอยู่เทิงพุ่น ป้านี่พัดลมบักใหญ่นึง
เออ
โอ้เป็นภาพที่
ประทับใจ
ประทับใจแห้งอีหลี
โอ
ป้าเป็นบุญตาจะได้มาเห็นมาพอ
้
โอ้โหถ้าบ่ได้มามื้อนี้คือสิบ่ได้เห็นในมื้อนี้ดิ
เงาก็อยากให้มาเห็นเนาะ
เออ อัปเดตมื้อนี้อัปเดต
จะได้บอกติดบอกตัว
อืม
น้องบ้านเฮาเห็นนำเนี่ยว่าเป็นจั่งใดเมืองไทย
แม่นว่าเป็นจังไดว่าเครื่องเก็บน้ำของเพิ่นเนาะสิสิส่ำใดเนาะ
นี่ผลิตผลิตไฟฟ้าเด้บ่ไกล
ผลิตไฟฟ้าพร้อมเพิ่นคือบ่เปิดนี่
ลมบ่ทันมาเดะอาศัยลมพัดเลยก็ผลิตไฟฟ้าเดะ
อ๋อ อาศัยลมแม่นบ่
แม่นเพิ่นอาศัยลมเดะ
นี่มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ฮอดแล้วบ่เห็นแล้วบ่
นี่ขึ้นมาฮอดแล้วป๊า ดโธ่
อาพูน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 
อู้ นี่นี่พัดลมใหญ่นี่
เออพูนบักหลายน่ะ
นี่ นี่นี่ หลายเนาะขึ้นมาเทิงล่ะ
นี่แหละที่เราเหลียวเห็นเหลียวไปเหลียวมาน่ะ
เห็นอยู่เทิงภูเขาเห็นอยู่บนถนนเนาะอ๋อเขาขึ้นมาคือเขาเนี่ยอยู่ลุมก็เห็นสองสามอัน ขึ้นมาป๊าบหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่
ขึ้นมาได้บักหลายหนึ่งบ่ไกล
นี่คือ อ่างเก็บน้ำ อู้อยู่บนอ่า แล้วอยู่เขื่อนลำตะคองเนาะอยู่อยู่ลำตะคองเนาะ
อยู่ที่ลำตะคอง
อยู่ที่ลำตะคอง ว้าว
สี่คิ้ว นี่
นี่พี่น้องเลยปลาตัวผุนพะโล้บักใหญ่ๆพุ่น
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
โอ้โห ตะลึงเลยเห็นนี่ตะลึงตะลึงตะลึงเลย
ตะลึงเลยบ่
อ้าวเขาไปจอดรถ
อืมมันก็ต้องตะลึงนั่นแหละ
เขาไปจอดรถจักพักหนึ่งก่อนเพื่อสิลงไปย่างไปเบิ่งรู้จักบาทหนึ่งสองบาทสามบาท
อืม
เออมีนักท่องเที่ยวมันขึ้นมาดินอยู่เฉย นี่ นะเขาลองลงไปเบิ่งดูบาทนี่
อ้าวลงไปเบิ่งกันลงไปเบิ่ง
ว่าสิเป็นจังได ไปมาลงมาเบิ่งนำกันได้บัดนี้เลย โอ้โหพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเลย นี่คือเขื่อนของอนันต์ เขาใหญ่เที่ยงนะ นี่พี่น้องป้าตัว สุดยิ่งใหญ่อลังการนี่นี่กังหันลมเออลมมาแล้วก็หมุนพี่น้องเลย นี่นี่ลมมาแล้วก็หมุน ป้าตัวสุดยอดเลยนี่ ตัวนี้บักใหญ่นี่ ทางในข้างบนก็จะมีของขายนะข้างบนนี่ อืม นี่ เพิ่นหายางห่อเพิ่นด้วยเนาะ แม่นบ่
เพิ่นสิเช่าจักรยานปั่น
อ๋อมีจักรยานให้เช่าปั่น
แม่น
เฮ้ยบางทีพุ่นน่ะ โอ้โหน้ำมันมาแต่ไสนี่น้ำนี่
น้ำมันสูบขึ้นมาเด้
แม่นบ่เพิ่นสูบขึ้นมาจากเขื่อนลำตะคองขึ้นมา
สูบจากเขื่อนลำตะคองขึ้นมาแล้วมันก็ปล่อยไปผลิตไฟน่ะ
อันนี้นี่บ่
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สูบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปผลิตไฟลงไปได้บ่ไก
แม่นบ่ ป้าโถ่พี่น้องเอ้ยกังหันลมเลยเวลาลมมากก็หมุนได้บัดนี้
แม่น หมุนติ้วๆแล้ว
หมุนติ้วๆพื้นที่นี่ป้าจักสิว่าจักตาราง หรือว่าจักเท่าไหร่ ภูเขาหน่วยหนึ่งเลยเนาะ
โอ้พัดลมใหญ่บ่
บ่ต้องมีใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไปบ่เฮา
ไปเอาไปทางไหนเฮา
ไป ลาพี่น้องเฮาก่อน
เอาไป เดี๋ยว เอาพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้ง
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ขี่รถขึ้นมาแต่ อ่าถนนหมายเลขสอง
แม่นแล้ว
ขึ้นมาบนส้มมามาเบิ่งเขื่อนของอ่าเขาในเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะข้างบนจะเป็นภูเขาทั้งลูกเลยเพราะว่าประเทศเขื่อนน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็สิขอฝากคลิปนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนสนับสนุนโดยบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง
กดข้ามโฆษณาพี่น้อง
ไปสนับสนุนบาโบเลยอ่าทางช่องบาโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ้ยเฮาสองคนก็สิลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
เสียงแคนลาว สำบายดีพี่น้อง
สบายดี